สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลไอเดียสวัสดีครับ
ครับ
เบกินไร
กินมาม่าครับ
ต้มเองทำเองนักเลงพอ
ครับ
เอาไอเดียทำไมไม่เก็บผักบุ้งมาใส่เมื่อวานแม่เห็นผักบุ้งสวยสวย อ่อนด้วยนะ กรอบด้วยนะ
ครับ
อันนี้คือข้าวอะไรนี่ลูก มาม่านี่กินตอนไหนเที่ยง
กินเช้า
เช้าโอ้ไอเดียยังไม่กินข้าวบ่
ครับ ครับ
ไอเดียทำอะไรอยู่
ไปเล่นกับลุง
ไปเฝ้าลุงอยู่เวร อร่อยไหมลูก มาม่าเขาใส่ไข่หนึ่งลูกไข่ต้ม ไข่ต้มไว้ให้
ลุง
<laughs> ลุงไม่สบายแต่ลุงต้มไข่ไว้ให้ไอดี
ครับ
ไปเดินไปดูด้วยว่าลุงกินข้าวหรือยังเด้อ
กินแล้ว
กินแล้วบ่ ตอนกลางวันไม่มียาเนาะ มีแต่ตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะ แซ่บไหม กี่ห่อเนี่ย
ห่อเดียวครับ
ห่อเดียว พี่น้อง ไข่ก็แหว่งไปแล้วนะ ทำไมไม่ใส่พริกอีก <laughs> นะพี่น้องผู้บ่าวแม่บอกว่าให้เปิดผัวโอ้ตัวนี้เป็นตลกแทนนี่ลูกเนี่ย
ออกแล้ว
บอก สวดเข้าไป ร้อนวะ แม่เห็นเอามาวางไว้ตั้งนานนึกว่าถ้วยอะไร <laughs> ส่วนมาต่อยก็ทำอะไรก็ไม่รู้พี่น้องเลยคนนั่งยิ้มอยู่คนเดียว
เลื่อนสตอรี่ไม่มีอะไรทำ
นั่งดูไปยิ้มไปเนาะไอเดีนะ
เหมือนคนเลยนะ
<laughs> เอาพูดสิแม่บอกว่าเป็นอะไร เป็นอะไรก็เป็นได้ เป็นคุณหมอเป็นคุณตำรวจเป็นป่าไม้เป็น อะไรเป็นได้หมด
ครับ
ห้ามเป็น
คนบ้ากับโจร
<laughs> ไอเดียบอกว่าแม่ห้ามเป็นคนบ้ากับโจรนะพี่น้องเป็นคนดีเป็นได้เนาะ คนบ้าคนไม่ดีห้ามเป็นเนาะลูกเนาะ
ครับ
แล้วไอเดียเลือกเป็นอะไรลูก
ยังไม่รู้ครับ
แต่ว่าไม่เป็นบ้ากับไม่เป็นโจรแน่นอนใช่ไหม <coughs> น้ำออกแรงยัง ว่าแต่ไปกรอกน้ำใส่ขวดหน่อยด้วยลูกเนาะ ลุงกินแล้วบ่น้ำแข็งใส
กินแล้ว
กินหมดแล้วไม่อร่อยเนาะ มันยังไม่ร้อนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้แหละ โอ้มาม่าอืดเต็มถ้วยเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวแม่ไปทำแจ่วมะม่วงมากินดีกว่า
ครับ
นี่นะพี่น้องนะ เราก็ทำมะม่วงยำนะ ยำมะม่วงใส่น้ำปลาใส่พริกขั่วข้าวคั่วน้ำตาล ผงชูรสนะ ไม่รู้ว่าไอเดียจะกินน้ำบอนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราสับให้เต็มก่อนเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มะม่วงยำของเรา ไอเดียจะประเดิมคนแรกชิม
จริง อ่า
ไง
เผ็ด
ส้ม ไปเอาน้ำตาลกับน้ำปลามาใส่ไป แม่ก็ใส่น้อยหนึ่งนะ มาต่อยก็กรอกน้ำอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเอาน้ำปลากับน้ำตาลมาใส่อีกนะ
เผ็ด
เอาไอเดีย เอาชิมอีกสิ ใส่น้ำตาลเพิ่มแล้ว
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด มาพี่น้องมากินส้มมะม่วงด้วยกันนะคะ แมลงวันก็เยอะเยอะนะพี่น้องนะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็ติดกันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ สับสับ โอ๊ย ไล่แมงวันหน่อยลูก สับสับ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้
เดี๋ยวมะม่วง ม่วง
อร่อย ไอเดียการันตีแล้วพี่น้อง อร่อยจริงๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สั้นๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย